ขับรถกันโอ้โหรถแรงเหลือเกิน เปิดไฟเลี้ยวกระทันหันเลย เฮ้ย ตำรวจปะวะ ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับผม chay delyw Channel เหมือนเดิมนะฮะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่จะ ขับรถกันโอ้โหรถแรงเหลือเกิน เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปเล่นกันนะครับแต่แรกก็นัดไว้ประมาณห้าหกคันนะพอไปจริงๆเหลือแค่สามคันโอ้โห
Okay.
สุดยอดอีหลี เข้าทองหล่อต้องเอาป้ายลงนะอย่าไปพับป้ายเด็ดขาดเลยนะแล้วเขาต้องรอพับป้ายในเรียบร้อยทุกลายนะฮะ โอ้ถนนโล่งเลย นี่ R15 หนึ่งคัน หกห้าศูนย์อีกหนึ่งคัน cbr หกห้าศูนย์ F นะครับผม รถน้อง ถนนโล่งเลยอ่ะ <laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะพี่รอแป๊บ แถวทองหล่อนี่น่ากลัวนะขับรถเพราะว่าซอยมันเยอะใช่ไหม รถเข้าออกเยอะมากเลย อืม เปิดไฟเลี้ยวกระทันหันเลย ก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นกันฮะถ่ายรูปเล่นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็กลับแล้วครับผม
Okay.
จริงๆก็จะไม่ไปแล้วแหละพอดีว่าน้องอีกคนนึงเขามา มาไกลครับผมพอดีว่าเขาทำงานอยู่ที่สยามไอคอนใช่ไหมแล้วพอดีว่านัดกันไว้อะคือบางคนเขาไม่มาเขาไม่ได้แจ้งไงแล้วก็ทีนี้เหลือกันแค่สองคันก็เลยเกรงใจน้องครับผมก็เลยไปไปสักไปสักหน่อยนึง น้องมาแล้วน้องมาไกลด้วย ก็ไม่ใช่คนอื่นไกลนะครับเป็นคนทำงานร้านเดียวกันนะครับแต่ว่าจะคนละสาขากัน นานๆทีได้ขับรถเล่นกันก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไว้โควิดหมดนี่ จะไปขับรถเล่นจะไปไหว้พระหรือจะไปเที่ยวกันนะครับเดี๋ยวจะไปทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งแต่รอให้โควิดหมดก่อนนะ ขี่ไปไหนเนาะแสสามร้อย เฮ้ยอะไรครับเนี่ย <laughs> ไฟไม่มีด้วยเพ่สุดยอดอีหลี <laughs> มีไฟหน้านะแต่มันไม่ค่อยสว่างนะแต่ไฟท้ายนี่แทบจะไม่เห็นเลยนะ โว้วอากาศร้อนด้วยวันนี้ ถนนโล่งเลยนะ อืม พี ซี เอ็กซ์ ไฟท้ายโคตรสวยเลย กระพริบเหมือน เอส พันเลยอะ เห็นจากไกลๆนึกว่าตำรวจนะเนี่ย จัดจะหน่อยแล้วเสียเหลือเกิน ตรงนี้ต้องระวังนะ ทางมันชัน เห็นไหม เห็นไหมกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกเลย เฮ้สุดยอด ปั๊มไหนวะเนี่ย เดี๋ยวชิดซ้ายก่อน มีด่านปะวะ ไม่น่ามีนะ นี่เสื้อไบเกอร์ลูกไก่โคตรเท่ ถึงแล้วถึงแล้ว แค่นี้เองนะออกมาไม่ไกลนะฮะ <laughs> แค่อยากจะมาถ่ายรูปกันเนี่ยนั่นเอง ถ่ายรูปกันเสร็จก็กลับห้องนอนนะฮะ อุ้ย ตำรวจปะวะ น่าจะใช่ ตำรวจปะวะ <laughs> ตำรวจปะวะ ตำรวจทางด่วนมั้ง นี่ถ้าจะถ่ายรูปอ่ะนี่ต้องถ่ายนี่เลย ตรงนี้เลยเหรอ
Two thousand years later.
โอเค ตอนนี้เราก็มาถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เตรียมตัวกลับห้องนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผม chay delyw ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ จุกเดียวหน่อย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ cbr650r คันนี้รีวิวไปแล้ว แล้วก็มีแต่งเพิ่มด้วย เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะรีวิวให้อีกทีนึงครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไป